กุ๊บกิ๊บฉลองวันเกิดครบรอบ 31 ปี ถือเป็นคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ศรีภรรยาสาวสวยนักร้องนักแสดงของหนุ่มหล่อบี้ ทัศภาคชี คุณพ่อคุณแม่ของน้องเป่าเปาซึ่งเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมากุ๊บกิ๊บก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 33 ปี โดยเจ้าตัวได้นำภาพมาโพสต์พร้อมระบุว่า Hello 33 #GG turning 33 สุขสันต์วันเกิดนะตัวฉันเอง อยู่บนโลกนี้มา 33 ปีแล้ว ที่ผ่านมาเธอเก่งมากเลยนะ เธอภูมิใจในตัวเองมากๆเลย จงเติบโตและเข้มแข็ง สดใสแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แด่ตัวฉันเอง กุ๊บกิ๊บปลอขอบคุณคุณเค้กจากทุกก้อน ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้น ทุกคำอวยพรของทุกคนมากๆ ขอบคุณที่รักกิ๊บมาเสมอกราบนะคะ จากนั้นกุ๊บกิ๊บก็ได้นำคลิปที่สามีทำเซอร์ไพรส์กับเพื่อนพ้องในวงการ อวยพรสุดแซ่บซึ่งซึ้งกับของที่เจ้าตัวจัดมาให้พร้อมระบุข้อความว่า The best present ever for my baby. OMG is meaningful to me. Thank you so much. I'm biggest fan and thank you so much, bro. You are my great childhood memories F4 forever #You made my day. ขอบคุณพี่เล็ก หนูจะเป็นแฟนพี่ตลอดไป เพลงพี่คือทุกความทรงจำของชีวิตหนู ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในคลิป และทุกคนที่รักกันไม่ได้อยู่ในคลิปนะคะ วงเล็บขออภัยที่กิฟไม่ได้แท็กทั้งหมด ขอบคุณทุกคนที่รักกันนะคะ ความรักที่ทุกคนมอบให้มันมีความหมาย มีมากกว่าของขวัญชิ้นใด ๆ ในโลกนี้จริง ๆ การได้เกิดมาแล้วเป็นคนที่ถูกรักจากคนรอบข้าง มันคือแรงผลักดันมากๆเลยจริง ๆ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสามีที่น่ารัก และแสนดีที่สุดในโลกของกิฟสำหรับของขวัญที่ทำให้กิฟน้ำตาแตกเป็นเด็ก สิ่งที่ทำให้กิฟรักบี้มากๆก็คือเบบี้เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องราวความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆทำให้กิฟมีความสุขอยู่เสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณสำหรับความรักที่เบบี้มอบให้กิฟกับลูกอย่างมากมายเสมอมารักเบบี้นะคะปลอเมื่อเห็นนักร้องดังระดับโลกที่เราชื่นชอบมาเล่นเพลงเปียโนให้ฟังก็น้ำตาไหลกันไปเลย ใครจะคิดล่ะว่านักร้องที่เราชอบถึง 3 คน จะมาอยู่ในคลิปเดียวกัน ดูให้จบนะคะ หวังว่าทุกคนจะยิ้มไปพร้อมๆกัน วงเล็บลงอีกรอบนะคะเมื่อกี้มันดีเลย วงเล็บปิด มีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่หน้าโกงอายุมากเลยจริงๆนะคะเนี่ย